อึ้งเลย นางเอกดัง เผยภาพเซ็ตใหม่ ใครจะเชื่อเธอใกล้ 40 แล้ว นานๆ อัปเดตอินสตาแกรมที แต่มาเมื่อไรก็ทำเอาฮือฮาเมื่อนั้น สำหรับนางเอกสาวชาวจีน หลิวอี้เฟย โดย 4 วันก่อนเธอเผยภาพเซตใหม่สวยตะลึง เพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 35 ปี ซึ่งแทบจะไม่แตกต่างจากเมื่อครั้งอายุ 20 ต้นๆเลย ยังงดงามดั่งภาพวาดไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้หลิวอี้เฟยกำลังมีผลงานการแสดงเรื่องสามบุปผาลิขิตฝัน ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่า เล่าเรื่องราวของเจ้าพ่านเอ๋อเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อทวงความยุติธรรมให้แก่สตรี ในระหว่างการเดินทาง เธอได้ช่วยเหลือหญิงสาวสองคน ซ่งหยินจาง หญิงสาวที่โดนสามีนอกใจ และซุนซันเหนียงที่พยายามจะปลิดชีพตัวเอง เมื่อถึงเมืองหลวง เจ้าพานเอ๋อได้ถูกคู่หมั้นขับไล่ แต่พวกเธอกลับตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงต่อ จึงได้มุ่งมั่นที่จะเปิดโรงน้ำชาและพัฒนาให้เป็นที่รู้จัก